คร
สวัสดีครัับ
บ
พวกเรามาจากกลุ่ม NFK นะครับ ก็พวกเราเป็นนักศึกษาสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็ดิฉันนางสาวณัฐมนต์กอเซมกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 ครับ
ครับผม จุมพจน์อุตสาหะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองครับผม เหตุผลที่ อยากจะมาสมัครรายการ AI Hackathon นะครับก็ ผมอยากจะ หาความรู้ใหม่ๆแล้วก็เห็นว่ารายการเนี่ยครับเป็นช่องทางหนึ่งที่จะ ทำให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับโลกไอทีโดยเฉพาะด้าน AI ครับแล้วก็เล็งเห็นว่ารายการแข่งเนี่ยทำให้ ทีมของผมเนี่ยสามารถที่จะ มีโอกาสที่จะต่อยอด ต่างๆในเกี่ยวกับสายงาน AI IoT ได้ครับ
ครับผมนายภูสิมานนท์นะครับเป็นนักศึกษาระดับชั้นปีที่2นะครับทำไมถึงอยากแข่งขันครั้งนี้นะครับเพราะว่าโครงการนี้ครับเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษานะครับได้นำความรู้ที่มีไม่ว่าจะจากภายในห้องเรียนหรือว่าภายในแหล่งความรู้ต่างๆนะครับได้ออกมาโชว์ศักยภาพ ได้มาเจอโจทย์จริงๆปัญหาจริงๆก็ได้ลองผิดลองถูกได้ออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆได้รู้เทรนด์ใหม่ๆในปัจจุบันแล้วก็อนาคตว่าเทรนด์กำลังไปทางไหนนะครับแล้วก็ไปเป็นแนวทางในการต่อยอดผลงานในอนาคตได้ครับ
ครับผมก็ผลงานที่ทางเราได้ทำนะครับ เกี่ยวกับ AI นะครับ ก็เมื่อปี 2018 นะครับ เราได้ทำการลงแข่ง AI เหมือนกันครับ ในรายการนี้นะที่จัดขึ้นที่เมืองทองอะครับ ก็ได้ นำตัว Smart Farm นะครับ ไปทำการลงแข่งครับ แล้วก็ผลงานล่าสุดของเรานะครับ เป็น Face Detection Camera ครับ ก็คือระบบตรวจจับพฤติกรรมแคชเชียร์ฮะซึ่งระบบของเรานะครับ จะแบ่งเป็น 3 ส่วนครับ ก็คือ Bin Detection Fake Detection แล้วก็ Behavior Detection นะครับ ซึ่ง 3 ระบบนี้นะครับ จะทำการทำงานร่วมกันนะครับ โดยทางระบบของเรานะครับ เมื่อพบพฤติกรรมของแคชเชียร์ที่ต้องสงสัยนะครับ ตามที่เราได้เลินมันลงไปนะครับ ก็จะทำการแจ้งเตือนส่ง LINE Noti ขึ้นมาครับ ซึ่งระบบของเรานะครับ มันจะดีตรงที่ว่าทางเจ้าของนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องนั่งอยู่หน้าจอหรือนั่งดูกล้องอยู่ตลอดเวลาครับ ทางระบบนะครับหากพบพฤติกรรมที่ต้องสงสัยนะครับ หรือผิดสังเกตตามที่เราได้ train ไว้นะครับ เช่นลำดับมืออยู่เกินเก๊ะหรือว่ามีการเปิดลิ้นชักเกิน 2 ครั้ง หรือว่าอะไรต่างๆ ที่เป็นพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงนะครับ มันจะทำการส่งแจ้งเตือนผ่าน Line Notify มาทันทีครับทำให้เจ้าของร้านนะครับ สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทันที และไม่ต้องเสียเวลานั่งดูกล้องตลอดเวลาครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เราใช้หลักการก็คือเราใช้เป็น Image Processing Machine Learning แล้วก็ AI นะครับ ในการทำงานร่วมกันครับ นี่ก็จะเป็นผลงานทั้งหมดของพวกเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอแนะนำตัวของกลุ่มพวกเรานะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ครับ